เธอเขาให้เยอะมาก นี่ นี่เธอวันนี้มาเปิดนี่เลยจ้ะเธอ ข้าวซอยโดนแกงของคุณนิวนะจ๊ะรักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาแค่อะไรนะเพลงอะไรนั่นน่ะเธอเป็นหม้อเลยเธอนี่เธอดูดูสิโอ้โหมาเลยค่ะข้าวซอยเดี๋ยวจะไปอุ่นก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะมากินให้ดูมาแล้วจ้าเธอนี่เธอน่ากินมากนี่เธอเขาเอามาปั๊บเราก็ไปอุ่นใช่ไหมอุ่นนิดนึงเธอดูสิน่ากินมากมีไข่เขาให้โอ้โหหนักเลยอะนี่น่อง เธอเขาให้เยอะมาก ได้น่องสามน่องข้าวซอยกรอบอันนี้เป็นเส้นข้าวซอยกรอบนะ นี่ผักชีให้มาเยอะมากสูตรของคุณแม่เขานะจ๊ะเธอฉันขอพริกแค่นี้เลยเธอนี่พริกแค่นี้ไปเลยมะนาวนี่ น้ำลายไหลมากพี่อย่าเติมเยอะนะเดี๋ยวกลัวแบบว่าเดี๋ยวจะเผ็ดเธอใส่ทั้งอันเลย นี่เธอเขาให้แบบว่าเธอหอมแดงผักกาดดอง ฉันว่าหม้อนี้กินไม่หมดนะหม้อหนึ่งต้องกินประมาณสามสี่คนบ้าเว้ย มันเหมือนข้าวซอยสูตรตอนฉันเป็นเด็กที่กินที่เชียงใหม่อ่ะเธอสูตรอย่างนี้เลยอ่ะอร่อยมากอ่ะ หอมเครื่องแกงแบบเหนือแท้ๆเลยสูตรแม่เขาจริงๆมีความกลิ่นเป็นแบบว่าเตาถ่านนะเธอมันมีความความหอมแบบนั้นนะอร่อยมากอ่ะกะทิสดมากหอมกะทิเลยจ้ะ อืม ไก่น่องใหญ่มากนี่ เธอไก่น่องใหญ่มากอ่ะ อืม นุ่มอ่ะ อืม ฉันไม่เคยกินข้าวซอยที่ใส่ไข่เลยนี่คือครั้งแรกเธอเต็มเลยนะ อืม อืม ไข่แบบออนเซ็นนะเธอ สั่งที่บ้านเขียวนะจ๊ะสั่งที่บ้านเขียวเป็นภาษาอังกฤษว่า
แอท ดี โอ เอ็น เค เอ อี เอ็น จี
อืมข้าวซอยโดนแกงนะจ๊ะเธอเขาให้มาเป็นหม้ออย่างนี้เลยจ้ะเธอนี่ บาย